เด็กส่วนใหญ่ที่มาเจอลุงจะกลัวก่อนอันดับแรกเลย ไอ้ดึงหน้าเนี่ยคือการเล่นของกูอ่ะต้องสมมติสวัสดีลุง
สวัสดีค่ะลุงรง
เออ
น่ะลุงรงค์หนูชอบลุงมากเลย
อะไร
หนูอยากไปร้านลุงอ่ะอยากกินหมูอ่ะ
เชี่ยรำคาญ
รีวิวหมูหันได้ไหมคะ
ไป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 
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อารมณ์นี้ไง
เรื่องจริง
อารมณ์นี้นี่คือลุงเล่นเป็นการฝึกพวกมึงให้รับได้กับเรื่องนี้ก่อนอันดับแรกเข้าใจไหม
เนี่ยแล้วเป็นอย่างเงี้ย
มันคือวิชาทั้งนั้น
อ๋อเป็นวิชาพอเห็นงี้ผมเดินมาโหยลงแม่ง โดน
ลงแม่งด้วย ลงแม่ง ให้มึงรู้จักเรื่องราวของกูก่อนว่ากูเนี่ยชอบดึงหน้า
อาร์มก็บอกนะอาร์มก็แอบ
ไออาร์มก็เยอะไออาร์มหนักกว่าไอ้ fangko
ใช่ป่ะหนูอยากรู้เหมือนกัน
ไออาร์มกลัวมากกลัวแบบว่าไม่รู้จะทำตัวยังไงเลยอ่ะแต่กูรู้ว่ามันเป็นไออาร์มกูรู้แล้วล่ะแต่ว่ากูก็ดึงหน้าแล้วก็เล่นสไตล์แบบเมื่อกี้อย่างนี้แหละ แล้วไออาร์มแม่งก็เก่งเก่งเก่งจนแบบว่าวันแรกๆนี้เล่นไม่ออกเลย